สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเจอกับแม่มิ้นกับน้องใบเฟิร์นอีกแล้วนะคะ
My phone.
วันนี้เราจะมาทำเสียงของตัว
B.
B นะคะเอาน้องใบเฟิร์นทำเสียงซิ B เสียงเลยคะ
B.
B
B.
อ่า B very good อ่าดูซิว่าเสียงอะไรนะ ดูปากน้องใบเฟิร์นซิดูใกล้ๆอ่า
B.
B B นะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไรคะ B เนี่ย
Big.
Big
Big.
big แล้วก็อะไรคะ Bob
Bob.
Bobby
Bobby.
อ่า Bobby แล้ว
And back.
Black
Back.
black เอ่อสีดำแล้วก็อะไรคะ
อ่ะ
ข้างหลังหนูเขาเรียกว่าอะไร back
Back
อ่า
มี มี back สีดำกับ back
back ที่
หลัง
อ่า ที่แปลว่าข้างหลังนะคะ แล้วก็อะไรอีกนะ
เดี๋ยวออกเสียงให้ทุกคนฟังก่อนนะคะ
อ่าฮะ
B B
อ่า B เสียง
B B
เสียง
B
ไม่เสียง sound
B
B B
B.
very good.